กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Channel Carternativethailand ครั้งนี้เราก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยครับ ยกให้เป็นขวัญใจมหาชนก็ไม่ผิดนะครับสำหรับ Honda Civic ไม่ว่ากี่รุ่นกี่โมเดลที่ออกมาสู่ตลาด ก็ได้รับความนิยมมาตลอด ทั้งจาก FC หนุ่ม วัยกลางคนจนถึงผู้สูงอายุ โดยล่าสุด Honda Civic Gen 11 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยในสหรัฐอเมริกา และคาดว่าภายในปีนี้ก็จะทยอยเปิดตัวอีกเรื่อยๆ ในหลายประเทศ ขณะที่ประเทศไทย Honda Civic Generation ปัจจุบัน กระแสตอบรับและการทำตลาดถือว่ายังดีอยู่ครับ หรือพูดง่ายๆว่าเพิ่งจำหน่ายไปไม่นานนัก ดังนั้นการเปิดตัว Civic รุ่นใหม่ในประเทศไทย คงต้องรอกันพักใหญ่ทีเดียวครับ แต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดการณ์ครับ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอ บางที Honda Civic ใหม่ Gen 11 อาจจะเปิดตัวในไทยภายในปีนี้ก็เป็นได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ Honda Civic Generation ที่ 11 กันก่อนดีกว่าครับสำหรับรูปลักษณ์เส้นสายภายนอกของ All New Honda Civic Gen 11 คาแรคเตอร์รวมๆดูแล้วออกไปทางเดียวกับพี่ใหญ่อย่าง Accord ที่เน้นความหรูดูภูมิฐานเป็นหลัก เสมือนถูกย่อส่วนลงมาก็ไม่ผิดนักครับ โดยกุญแจสำคัญในการออกแบบ Honda Civic ใหม่ คือการขยับส่วนล่างของเสากระจกบังลมหน้า ให้ล่นไปด้านหลังเกือบ 2 นิ้ว ส่งผลให้ได้มาซึ่งฝากระโปรงหน้าที่ยาวขึ้นเช่นเดียวกับยนตรกรรมระดับพรีเมียมเลยครับสำหรับชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์ทรงเรียวยาวครับ ออกแบบให้เชื่อมต่อกับกระจังหน้าสีดำแบบซี่ เพิ่มความเข้มขรึมด้วยช่องดักลมขนาดใหญ่ เรียกว่าใหญ่กว่ากระจังหน้าซะอีก ขณะที่มุมซ้ายขวาก็มีไฟตัดหมอกแบบ LED ที่ล้อมกรอบด้วยพลาสติกสีดำทรงตัว C ที่เชื่อมต่อมาจากช่องดักลมอีกทีครับ มีหนึ่งจุดครับที่เรียกว่าแปลกตามากๆ นั่นก็คือกระจกมองข้างที่ถูกติดตั้งไว้บริเวณบานประตู ซึ่ง Honda เปิดเผยว่าการติดตั้งลักษณะนี้จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันยังคงรักษาเส้นสายภายนอกของตัวรถให้ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นครับ มาดูกันต่อที่บริเวณด้านท้ายของตัวรถครับ แน่นอนว่า All New Honda Civic ใหม่ยังคงไว้กับเส้นสายที่ลาดเอียง คล้ายกับรถในสไตล์แฮชแบ็กขณะที่ชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบ 2 ชิ้น โดยมีการดีไซน์ให้แยกกับฝากระโปรงท้ายและตัวรถครับ สำหรับล้อแม็กมีการแบ่งขนาดออกตามรุ่นย่อย มีตั้งแต่ 18 นิ้ว 17 นิ้ว และล้อกระทะขนาด 16 นิ้ว โดยรุ่นท็อปครับเป็นขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกว่าเท่เร้าใจมากๆ เป็นลายก้านคู่ด้านภายในของ All New Honda Civic ใหม่ ได้รับการออกแบบโดยมุ่งเน้นไปที่ผู้โดยสารเป็นหัวใจสำคัญทำให้ได้มาซึ่งความกว้างขวางในทุกที่นั่ง ขณะเดียวกัน ด้านบนของแผงคอนโซลหน้ายังถูกดีไซน์ให้มีรายละเอียดน้อยที่สุด เพื่อลดการรบกวนสายตาขณะที่ขับขี่ในเวลากลางวัน ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าถูกออกแบบด้วยแนวคิด Body Stabilizing Seat มีการดีไซน์โครงเบาะใหม่ทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อให้กระชับกับสรีระของผู้นั่งได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมอบความสบายเมื่อต้องนั่งเป็นระยะเวลายาวนานสำหรับชุดมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลมาพร้อมกับจอ LCD สีขนาด 7 นิ้ว แบบเดียวกับที่มีอยู่ใน Accord ส่วนรุ่นท็อป Touring เป็นจอ LCD ความละเอียดสูงขนาด 10.2 นิ้ว นอกจากนี้ในรุ่นย่อยอย่าง LX Sport และ EX ยังมาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอมาตรฐานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Honda Civic ส่วนรุ่นท็อป Touring เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ระบบ Display Audio แบบเดียวกับที่ติดตั้งอยู่ใน Honda Accord Odyssey Pilot และ Passport นับเป็นหน้าจอสัมผัสใหม่ ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีอยู่ในรถยนต์ Honda ครั้งแรกกับ Bose Premium Sound System โดยรุ่น Touring ใช้เครื่องเสียง Bose ที่มาพร้อมกับระบบประมวลผลสัญญาณดิจิตอล ในด้านขุมพลัง All New Honda Civic เวอร์ชันที่เปิดตัว และจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา มีเครื่องยนต์ให้เลือกอยู่ 2 พิกัดคือ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร iVTEC 158 แรงม้า ที่ 6,500 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด 187 นิวตันเมตร ที่ 4,200 รอบต่อนาที ส่วนอีกหนึ่งเครื่องยนต์คือ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ เทอร์โบ 1.5 ลิตร iVTEC ให้กำลังสูงสุดถึง 180 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร ที่ 1,700 รอบถึง 4,500 รอบต่อนาที โดยทั้งสองรุ่นเครื่องยนต์ ใช้ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผันต่อเนื่อง หรือว่าเกียร์ CVT มาพร้อมกับแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย สำหรับระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย โดยมีการเพิ่มระบบช่วยขับขี่ ขณะการจราจรหนาแน่น หรือ Traffic Jam Assist ซึ่งใช้กล้องจับภาพเพื่อช่วยให้การลดความเร็วมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ขณะที่เปิดใช้ระบบ Adaptive Cruise Control หลังจากที่เห็นรูปร่างหน้าตาและรายละเอียดตัวรถกันแล้วสำหรับ Honda Civic ใหม่ เจเนอเรชันที่ 11 สาวกตัว H เมืองไทยมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ครับ ส่วนคนที่กำลังรอคอย Honda Civic ใหม่นี้ คงต้องลุ้นกันเฮือกใหญ่ ว่าจะมีการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยภายในปีนี้หรือไม่ ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆ Carternativethailand จะรีบมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทราบอย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปครับ ฝากกด Subscribe YouTube Channel Facebook Fanpage และเว็บไซต์ Carternativethailand ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ